คุณเคยเป็นไหมครับ ที่มีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นไอเดียธุรกิจใหม่ๆ โปรเจกต์ที่อยากทำหรือทักษะใหม่ๆ ที่อยากฝึก คุณมองเห็นภาพความสำเร็จชัดเจนมากในจินตนาการ คุณวางแผนในหัวเป็นฉากๆ ว่าขั้นที่ 1 จะทำอะไร ขั้นที่ 2 จะไปทางไหน คุณหาข้อมูลเก่ง คุณมีความรู้เยอะ และคุณก็รู้ดีว่าต้องทำอย่างไรถึงจะสำเร็จ แต่แปลกที่หน้างานจริง ผ่านไปเป็นเดือน หรือบางทีเป็นปี โปรเจกต์เหล่านั้นกลับยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้ถูกเริ่มนับหนึ่งสักที จนบางครั้งคุณเริ่มสงสัยในตัวเองว่า หรือจริง ๆ แล้วเราเป็นคนขี้เกียจเป็นแน่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์จาก TumWebSME พื้นที่ที่จะชวนคุณมาพูดคุย และทำความเข้าใจชีวิตในแง่มุมของการพัฒนาตัวเอง แบบเน้นเหตุผล ในตอนนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่า คนเก่งๆ หลายคนกำลังติดกับดักนี้อยู่ นั่นคืออาการเก่งคิดแต่ติดเริ่ม หรือสภาวะที่ความคิดของเรา มันวิ่งเร็วกว่าการกระทำไปไกลมาก จนกลายเป็นลูปความคิดที่ขังเราไว้ไม่ให้ก้าวไปไหน ก่อนอื่นผมอยากบอกให้คุณสบายใจก่อนเลยครับว่า ถ้าคุณกำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่มีวินัย หรือเป็นคนไม่เอาไหนนะครับ ในทางจิตวิทยามันมีคำอธิบายที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นคือ ยิ่งคุณฉลาดและมีความรอบคอบมากเท่าไหร่ สมองของคุณก็จะยิ่งสร้างภาพจำลองความล้มเหลวได้เก่งขึ้นเท่านั้น นี่คือกลไกการป้องกันตัวตามธรรมชาติของมนุษย์ครับ สมองของเราวิวัฒนาการมาเพื่อให้เราอยู่รอด ไม่ใช่เพื่อให้เราก้าวหน้า ดังนั้นเวลาที่คุณคิดจะทำอะไรใหม่ ๆ ที่ท้าทาย สมองส่วนสัญชาตญาณจะเริ่มทำงานทันที มันจะเริ่มสแกนหาความเสี่ยง เริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าทำแล้วไม่ work จะทำยังไง ถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีเท่าที่คิด คนอื่นจะมองเราแบบไหน และด้วยความที่คุณเป็นคนหาข้อมูลเก่ง คุณก็จะยิ่งเห็นมาตรฐานที่สูงลิบลิ่วของคนอื่นในท้องตลาด จนเกิดเป็นความกดดันที่มองไม่เห็น คุณจะเริ่มรู้สึกว่า แผนของคุณยังไม่สมบูรณ์แบบ คุณยังขาดข้อมูลอีกนิดหน่อย ขอไปศึกษาเพิ่มอีกนิด ขอไปเตรียมอุปกรณ์อีกหน่อย รู้ตัวอีกที คุณก็วนลูปอยู่กับการเตรียมตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ได้ลงมือทำจริง ๆ สักที เราเรียกสภาวะนี้ว่า analysis paralysis หรืออัมพาตจากการวิเคราะห์ มันคือการที่เราใช้พลังงานสมองไปกับการคิด วางแผน และกังวล จนพลังงานหมดเกลี้ยง ไม่เหลือแรงไว้สำหรับก้าวแรกจริง ๆ สิ่งที่น่ากลัวของกับดักนี้คือ การวางแผนมันให้ความรู้สึกคล้ายกับว่าเราได้ทำงานแล้ว เวลาที่คุณนั่งจด list สิ่งที่จะทำหรือนั่งออกแบบโครงสร้างงานในหัว สมองจะหลั่งสารโดปามีนออกมาทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกว่ามีความคืบหน้า ทั้งที่ในความเป็นจริง ผลลัพธ์ในโลกความเป็นจริงยังเท่ากับศูนย์ แล้วเราจะออกจากลูปนี้ได้อย่างไร ผมมีแนวคิดง่าย ๆ ที่อยากชวนให้คุณลองปรับใช้ดูครับ ข้อแรก ให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่าความพร้อม หลายคนรอให้พร้อม 100%ถึงจะเริ่ม แต่ความจริงของโลกใบนี้คือ ความพร้อม 100%ไม่มีอยู่จริง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ความชัดเจนไม่ได้เกิดจากการนั่งคิด แต่เกิดจากการลงมือทำ ลองจินตนาการว่า คุณกำลังขับรถท่ามกลางหมอกหนาในตอนกลางคืน ไฟหน้ารถของคุณส่องเห็นทางได้แค่ระยะ 10 เมตรข้างหน้า คุณไม่มีทางเห็นปลายทางได้ตั้งแต่ออกตัว วิธีเดียวที่คุณจะเห็นทางอีก 10 เมตรถัดไปได้ คือคุณต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อน ชีวิตจริงก็เป็นแบบนั้นครับ ข้อมูลที่คุณพยายามหาคำตอบในตอนนี้ อาจจะยังไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำจนกว่าคุณจะเดินไปเจอปัญหาหน้างานจริง ๆ ดังนั้นวิธีแก้คือ ให้คุณอนุญาตให้ตัวเองทำเวอร์ชั่นร่าง หรือเวอร์ชั่น draft ออกมาก่อน ตั้งเป้าหมายให้ต่ำลงจนน่าตกใจ แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะเขียนบทความที่สมบูรณ์แบบที่สุด ให้ตั้งเป้าว่าจะเขียนบทความห่วยๆออกมาให้จบหนึ่งหน้า แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะทำธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ ให้ลองขายสินค้าชิ้นแรกให้ได้ก่อน การอนุญาตให้งานชิ้นแรกออกมาไม่สมบูรณ์แบบ คือการปลดพันธนาการที่หนักอึ้งที่สุดในใจของคุณออก จำไว้ครับว่า งานที่แย่ยังแก้ไขให้ดีขึ้นได้ แต่งานที่ไม่ได้ทำเราแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ข้อที่ 2 ตัดวงจรการคิดด้วยกฎ 5 วินาที เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ตัวว่าต้องทำอะไร แต่สมองเริ่มจะส่งเสียงคัดค้าน เริ่มจะหาข้ออ้าง ให้คุณนับถอยหลังในใจ 5 4 3 2 1 แล้วขยับตัวทันที จะลุกไปหยิบปากกา จะเปิดคอมพิวเตอร์ หรือจะสวมรองเท้าวิ่ง ทำอะไรก็ได้ที่เป็นการกระทำทางกายภาพเล็กๆ เพื่อแย่งซีนสมอง ไม่ให้มันมีเวลาสร้างความกลัวขึ้นมาขวางคุณ และข้อสุดท้ายอยากให้คุณลองมองย้อนกลับไปดูครับว่า ต้นทุนของการไม่เริ่มมันแพงแค่ไหน เรามักกลัวว่าถ้าทำแล้วล้มเหลว เราจะเสียหน้า เสียเงิน หรือเสียเวลา แต่เรามักลืมคิดไปว่า การที่เราปล่อยให้เวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า โดยที่ไอเดียยังอยู่ในหัว นั่นคือต้นทุนค่าเสียโอกาสมหาศาล โอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ โอกาสที่คุณจะได้เติบโต หรือโอกาสที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกอย่างถูกแช่แข็งไว้ เพียงเพราะเราติดอยู่กับคำว่า เดี๋ยวค่อยทำ เพื่อนๆครับ ในโลกของการทำงานจริง คนที่ประสบความสำเร็จมักไม่ใช่คนที่คิดได้ฉลาดที่สุดเสมอไป แต่เป็นคนที่ปรับตัวและเรียนรู้จากหน้างานได้เร็วที่สุด วันนี้ถ้าคุณมีไอเดียที่อยากทำ อย่ารอให้แผนนิ่ง อย่ารอให้เก่งกว่านี้ ลองหยิบมันออกมาทำในรูปแบบที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ในวันนี้ดูครับ ทำทั้งๆที่ยังกลัว ทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อม เพราะวินาทีที่คุณเริ่มลงมือทำลูปความคิดที่เคยวุ่นวายในหัว จะค่อยๆ สงบลง และแทนที่ด้วยความชัดเจนของความเป็นจริง ผมขอเป็นกำลังใจให้กับการเริ่มต้นนับหนึ่งของคุณนะครับ ไม่ว่าก้าวแรกมันจะดูเล็กน้อย หรือดูขลุกขลักแค่ไหน มันก็ยังดีกว่าการยืนมองความฝันอยู่ที่เส้นสตาร์ทอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามฟัง TumWebSME Podcast หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณใจดีกับตัวเอง และกล้าที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่รักได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ